นี่เป็นผังลายที่ ใช้ถักเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ได้มาจาก Pinterest นะคะ ชื่อนี้ แต่ว่าที่กัญญาถักก็มีการปรับ ผังลายนิดนึง จากที่ตรงนี้นะคะ กัญญาเพิ่ม ตัวนี้ไป แล้วก็ จบงานที่ แถวนี้ ส่วนใครจะถักสลับสีหรือว่า ถักสีเดียวก็ตามชอบนะคะ ก็ผังลายนี้ก็จะมีช่วงลายละสิบสองห่วง แปดแถวนะคะ ตัวสัญลักษณ์ห่วงลาย เขามีอธิบายไว้นะคะมีอธิบายไว้ด้านล่าง ก็ทำตามนั้นไปนะคะแถวว่างๆนี่ก็เป็นนิด เราจะถักแบบวนรอบ นะคะช่วงลายละสิบสองห่วง เราก็จะต้องหาว่ารอบตัวเราที่เราต้องการขนาดรอบตัวเนี่ยจะใช้ทั้งหมดประมาณกี่ห่วงนะคะแล้วก็หารสิบสองลงตัว นะคะอันนี้กัญญาถักสลับสีก็คือเอาเศษไหมมาถักเพื่อที่ว่า จะได้ให้เห็นชัดๆว่า ตรงนี้นะ คือหนึ่งหนึ่งชุดลายตั้งแต่สีนี้จนถึงสีเทานะคะแปดแถวแล้วก็ ถักแบบวนรอบเนาะ cast on ถัก purl แถวหนึ่ง ก็คือก็คือตามผังลายเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาจะเริ่มต้นที่ purl นะคะ cast on แล้วก็ถักแบบวนรอบตรงนี้เนาะมันจะเป็นจุดที่ ชนกันวาง marker ตัวหนึ่ง นะแล้วก็ถักตามผังลายเลยค่ะ purl แถวหนึ่งปึ๊บขึ้นมานะคะถักไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ ความ ความยาวค่ะจากจากจากตรงนี้นะตรงที่ cast on ถึงตรงนี้ แล้วก็อันนี้กัญญาถักเป็นเสื้อเสื้อที่ต่อต่อต่อใต้อกเนาะก็เลยจะต้องถักส่วนส่วนล่างส่วนใต้อกขึ้นมาจนถึง คอเสื้อ ก็ถักขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้ว คือจริงๆอะเราถักตามใจชอบเรานะคะจะบอกว่ากี่เซนตรงไหนกี่เซนก็ไม่ต้องตามนั้นดีกว่าเอาตามที่ว่าเราใส่เสื้อยาวแค่ไหนเนาะ ทีเนี้ยพอเรา ได้ตรงนี้ละช่วงนี้จะคือ ตรงเนี้ยจะเป็นช่วงใต้ใต้แขนนะใต้แขนใต้รักแร้ เราก็ถอยลงมานิดนึงเพื่อที่ว่าทำ สาบเสื้อสาบคอเสื้อ ตรงนี้เป็น marker ก้านรอบนะคะตอนที่เรา ตอนที่เราจะถัก ใต้แขนเนี่ยเราจะต้องแบ่งครึ่งงานเนาะแบ่งครึ่งงานเพราะว่า สังเกตว่า ตรงนี้นะคะ เราเป็น garter แล้วแต่ตรงนี้เรายังเป็น stocking เราก็เลยต้องแบ่งครึ่งงานแบ่งครึ่งเพื่อที่ว่าจะทำตรงนี้ใต้แขนนะคะแล้วตรงนี้ เราจะทำสาบแขนขึ้นไป เอาตามใจชอบนะคะจะมากจะน้อยตามใจชอบเลยนะคะ ตรงสาบแขนเนี่ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปเป็นสาบแขนแล้วก็จะต่อเป็นสาย ใส่เสื้อด้วยเนาะทีเนี้ยก็กัญญาก็ทำมาจนถึงตรงนี้แล้ว อ้าวดูกันอีกทีเนาะอันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะ อันนี้จะเป็นชิ้นหลัง กัญญาต้องการให้ คอหลังลึกใช่ปะ ก็จะจบงานตรงนี้ นะคะแถวนี้เป็นแถวที่จะต้องถัก purl เพราะว่า garter เนี่ยถ้าเราถักแบบวนรอบเนี่ย ก็จะถัก knit แถวหนึ่ง purl แถวหนึ่งเขาก็จะขึ้นเป็นเส้นขึ้นมานะคะอันนี้เดี๋ยวกัญญาจะปิดงานด้วย purl นะคะปิดงานปิดงานช่วงช่วงหลังทั้งหมดเนาะ ทั้งหมดเลยแล้วก็ เหลือชิ้นหน้าไว้เดี๋ยวเราจะค่อยมาถักชิ้นหน้าทีหลัง นะคะงั้นตรงเนี้ย เดี๋ยวกัญญาจะ bind off เลยนะคะเนี่ยถัก purl มาสองห่วง แล้วก็ bind off อะค่ะยกข้าม อุ้ย เนี่ยนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ส่วนที่เป็นด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ ส่วนที่เป็นด้านหน้า ตรงสาบแขนนะคะตรง garter ที่เราถักไว้เนี่ยก็จะยังยังคงเป็น garter ต่อไปนะคะแล้วส่วนที่เป็น stocking ก็ยังเป็น stocking แต่เราจะลด ลดตรง แขนนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นลดแขนนะเนาะ ให้เป็นแขนเว้านิดนึง อ้าวเดี๋ยวต้องอีกห่วงหนึ่งเนาะ เพราะตรงนี้ทำไว้ห้าห่วง นะคะแล้วก็ ลดคู่นี้ แล้วก็ถัก knit stocking คือ knit แถวหนึ่ง purl แถวหนึ่งนะคะ knit ที่หน้าถูก ถักมาจนถึงขอบแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ แต่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องลดลดคู่นี้นะคะลดสองห่วงนี้ให้เหลือหนึ่งห่วง ลดคู่นี้นะคะ แล้วก็ ห้าห่วงสุดท้ายนี่ที่เป็นขอบแขนนะคะถัก garter ต่อจากตรงนี้เราจะถักแบบพลิกกลับนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นด้านหลังที่เรา อุ้ยที่เราจบงานไปแล้วนะคะ ก็ กลับด้าน พอกลับด้านเสร็จด้านเนี้ย เป็นด้านผิดเนาะ ขอบแขนห้าห่วง ถัก garter นะคะ แล้วก็ตรงนี้ถัก หน้านี้ถัก purl ค่ะ นะ แล้วก็ถักไปจนจบแถว ด้านถูกเนี่ย ด้านถูกเนี่ยกัญญาจะ ดูข้างนี้ดีกว่าเนาะ กัญญาจะลด แถวเว้นแถวนะคะแถวแถวแถวด้านผิดเนี่ยไม่ลดนะคะถักตามมีกี่ห่วงก็ถักตามนั้นไปเลยเราจะลดที่ ด้านถูก ของงานนะคะ ขอบแขน ถัก garter ส่วนตรงนี้ถัก stocking นะคะกัญญาจะลดแถวเว้นแถวแถวนี้ลด แถวด้านผิดเว้น แล้วก็มาลดอีกทีที่แถวนี้แถวด้านถูกนะคะลดแถวเว้นแถว ไปสามครั้ง ต่อจากนั้นถักลดหนึ่งแถว เว้นสามแถว อีกสักสองถึงสามครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็ถักส่วนที่เป็นด้านหน้านะคะตรงนี้เป็นส่วนที่ลด แขน นะ เนี่ยค่ะที่กัญญาบอกว่าลดแถวเว้นแถวนะสามครั้งหนึ่งสองสามแล้วจากนั้นก็เป็น ลด แล้วก็เว้นสามแถวเนี่ยเว้นสามแถวแล้วก็ลดนะคะเว้นสามแถวแล้วก็ลด แล้วทีนี้ อ่ะเราก็จะถักของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะคะลดจนกระทั่งได้อ่าซ้ายกับขวาตรงนี้นะ ให้ทาบกับตัวเราอะค่ะ ว่าเออพอแล้วนะไม่ลดต่อไปแล้วนะ ก็ต่อไปก็ถักตรงๆขึ้นมา จนถึง ความลึกของคอหน้าที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ ถัก garter เพื่อเราที่เพื่อที่เราจะจบงานเหมือนด้านหลังนะคะถัก garter มา แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ ชิ้นหลังนะคือจะมีเส้นเนี้ยสองเส้นแล้วก็ปิดงาน นะคะก็คือจะเห็นเป็นเส้นนี้เส้นเส้นขึ้นมาเนี่ยสามเส้น ทีเนี้ยมาดูด้านหน้านะคะตรงนี้มีสองเส้นและอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นปิดงานเนาะ ทีนี้ก็มาดูที่ เส้นสายเสื้อสายเสื้อนะคะถ้าใครอยากได้แบบเออเซ็กซี่ก็แบบว่า เท่าตรงนี้ก็ได้ห้าห่วงนี้ก็ได้นะคะตามตามตามเส้นนี้ขึ้นไปก็ได้หรือถ้าอยากได้กว้างหน่อย กับกว้างหลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูว่า ตรงเนี้ยเท่าไหร่ก็ได้อย่างที่เราต้องการเนาะคือสมมติว่า ก็กะเอาเองเนาะว่าคอหน้าเราต้องการกว้างแค่ไหนปุ๊บแล้วเราก็หยุดไว้เราก็ ถัก สายเสื้อขึ้นไปนะคะถักสายเสื้อขึ้นไปทั้งสองด้าน ถักไปให้ยาวพอที่จะข้าม ข้ามไหล่เราเนาะข้ามไหล่เราแล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังเพื่อที่จะเอามาเย็บติดตรงเส้นด้านหลังเนี่ยนะคะถามว่าจะเย็บตำแหน่งไหน ตรงนี้เป็น จุดใต้วงแขนนะคะ สองข้างแล้วเราก็วัดเอาว่ากะเอาอะค่ะ ต้องใช้เข็มหมุดแล้วก็กลัดไว้แล้วก็กะเอาว่าเออเราต้องการแค่นี้แค่ไหนนะคะแล้วก็ ทำจากจากจากใต้แขนเนี่ยค่ะทำออกมาให้สองข้างเท่าๆกันแล้วก็เย็บด้านหลังนะคะ เป็นเสื้อง่ายๆ อีกตัวหนึ่งเนาะลายน่ารักน่ารักอันนี้กัญญาเก็บไหมมาถักเพื่อที่ว่าเออเอาไว้ใส่อยู่บ้านแล้วกันเนาะมันเป็นเศษไหมใส่ออกนอกบ้านก็จะดูแบบแปลกๆเปล่าไม่รู้เป็นเสื้อใส่อยู่บ้านก็ โปนิดนึงก็ไม่เป็นไรร้อนประเทศไทยมันร้อนนะคะลองดูค่ะอันนี้ก็อย่างที่กัญญาเคยสอนทุกตัวนะคะ ถักตามใจเราตรงนี้จะเอายาวแค่ไหนก็ได้ไปถึงใต้แขนเลยก็ได้นะคะกับตรงนี้ แบ่งครึ่งแล้วก็ถักหน้าหลังแล้วก็ไปเย็บไหล่ปิดตรงๆเย็บไหล่เลยก็ได้ นะคะ กับ ถ้าจะถักเหมือนเหมือนอ่าไม่ได้ชอบคอลึกมากก็ถัก ถักขึ้นมาแบบเนี้ย ทั้งหน้าและหลังก็ได้นะคะด้านหลังก็จะคอไม่ลึกแล้วก็ ถักแขนไปเชื่อมหน้าหลังเนาะ โอเคค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้กัญญาก็จบงานไว้แค่ตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่ได้ติดตามดูเสื้อของกัญญาตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้เนาะ แล้วก็ถ้าอยากใส่ก็ลองถักตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ